สวัสดีครับ ผมเปิดเตา ถังครึ่งครั้งที่ ยี่สิบสอง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ แล้วนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด แต่ว่าด้วย วุ่นวายอยู่กับ เตา เผาไม้ไผ่ก็เลยยังไม่ได้สรุปเปิดเตานะครับ ก็ได้ถ่านมาถุงหนึ่งครับ เออแต่ว่าพอมาจะเปิดเตาแล้วมาพอดกราฟดูแล้วค่อยไป ทำคลิปเนี่ยก็ดีเหมือนกัน คือเราจะได้ แลกเปลี่ยนกันว่า กระบวนการเผาเนี่ย มันเป็นยังไง เเดี๋ยวเกริ่นนิดนึงนะครับไม่จำเป็นต้องมีหัววัดเหมือนผมนะครับผมพยายามแลกเปลี่ยนว่า สิ่งที่ท่าน เห็นจากคลิปของผมอะคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สามอะไรนั่นน่ะ ข้างในเป็นอย่างไรนะครับข้างในเป็นอย่างไรพยายามจะแชร์ตรงนี้ ถ้าผมทำสำเร็จก็คือท่านก็รู้ว่าควันแบบนี้อุณหภูมิประมาณเท่านี้อะไรประมาณนี้ นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมี หัววัดแบบที่เรามีที่นี่เราทำงานวิจัยครับเรา เข้าใจแต่ว่าถ้าเมื่อใดที่เราสามารถพัฒนา หัววัดเครื่องวัดที่มันถูกๆได้ใช้งานได้ก็น่าจะดีไม่น้อยถ้าเรา เข้ามาเช็ค นะครับ กราฟที่เห็นเนี่ยแกนนอนเป็นเวลาผมบันทึกข้อมูลพลอตกราฟขึ้นมาหลังจากที่จุดติดไฟนะครับเป็นการเผาไม้ หูกระจง หรือไม้แผ่บารมี แล้วก็มีท่อนของไม้ผักกระถินหรือผักกระเฉดนะครับคนอีสานบ้านผมเรียกนั้น ท่อนเบลเลอร์เลยเส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณสักคืบกว่าๆหน่อยๆด้วยซ้ำไปนะครับ ใส่เข้าไปด้วย ดูกราฟครับเส้นสีน้ำเงินด้านบนนี่คือกราฟ ใกล้ ใกล้ด้านบนนะ ใกล้บนถัง นะครับ เส้นสีแสดไอตัวนั้นนะก็คือด้านกลางถังครับ เส้นสีเทานั้นก็คือด้านล่างถังใกล้ปล่อง ก็คือบนกลางล่างเฉียงลงไปนะครับจากท้ายไปหาหัวซึ่งใครเคยดูคลิปก็จะ เห็นผมอธิบายไว้ นะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองด้านล่างคืออุณหภูมิควันนะครับ กราฟค่อนข้างแตกต่างจากไม้ไผ่นะครับมันจะเทียบกันไม่ได้เลยแหละเดี๋ยววันหลังผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่าถ้าจัดเรียงฟืนได้อย่างไม้ไผ่มันก็อาจจะเหมือนกันก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องลองดู กราฟที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่า บนถังเนี่ยปาขึ้นเป็นเจ็ดร้อยใช่ไหมครับช่วงติดไฟเนี่ยแก๊สติดไฟเนี่ยนะครับอุณหภูมิของแก๊สติดไฟ ท่านไปดูคลิปที่หนึ่งนะครับจะเห็นเปลวตัวนั้นนะครับช่วงเจ็ดร้อย ขึ้นมา แล้วพอผ่านไปประมาณสักสองชั่วโมงนั่นเห็นไหมครับช่วง ชั่วโมงหนึ่งหนึ่งชั่วโมงผ่านไปผมก็เริ่มหลีครับเห็นไหมครับ พอผมกดหลีหลีปั๊บ กราฟไอ้เส้นสีน้ำเงินก็จะ ลดลงมาเห็นไหมครับเดี๋ยวผมเคลื่อนเมาส์เมาส์ให้ดูเมาส์ผมอยู่ไหนไม่รู้โอ้โอ้นี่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 ครับ นี่ฮะ หลีปั๊บลงมา แล้วก็ <coughs> หลีกดลงมา แล้วตรงนี้ ผมเปิดเปิดเอาฟืนออกมั้งครับ ช่องนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เปิดเปิดถังเอาฟืนออกแล้วก็ลดลงมา ช่วงนี้ผมเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับช่วงนี้ ช่วงสองชั่วโมงนะ เริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้ไปจนถึงนี่เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกระบวนการหลีเนี่ยอุณหภูมิด้านบนก็จะค่อยๆลดลงมา อุณหภูมิตัวเส้นสีแสดก็กลางถังก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไป จะเห็นว่าอุณหภูมิด้านล่างก็เพิ่มตามไปด้วยนะครับซึ่ง ถ้าเป็นการเรียงไม้ที่ดีแบบไม้ไผ่จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้มันนอนนิ่งไปแล้วก็ไปเพิ่มขึ้นทีหลัง นะครับอันนี้คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงของกราฟท่านอยากจะดูด้วยตัวเองท่านก็หยุดกราฟไว้หยุดคลิปไว้แล้วก็นั่งดูก็แล้วกันนะครับนี่ อุณหภูมิสูงสุดนะครับดูอุณหภูมิสูงสุด อุณหภูมิสูงสุดของกลางถังเนี่ยมันขึ้นไปประมาณ เท่าไหร่เนี่ยแปดร้อยครับ แปดร้อยเห็นไหมครับเนี่ยแปดร้อยกว่า แปดร้อยกว่า สีน้ำเงินก็บนถังมันขึ้นไปนี่แล้วก็ลดลงมาเนี่ยหรือประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบประมาณนี้ ส่วนข้างล่างไอ้ข้างล่างถังเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณหกร้อยห้าสิบ หกร้อยหกสิบ ผมก็ ตัดสินใจ ปิดเตาครับเพราะผมคิดว่าด้วยทิศคำว่าคิดว่าของผมนั่นแหละ ตามทฤษฎีเนี่ย พอมันอุณหภูมิประมาณหกร้อยเนี่ยมันน่าจะ เป็นถ่านหมดแล้วนะครับแล้วควันก็ใสแล้วผมก็ปิดเตา นะครับ ผลก็คือเดี๋ยวไปดูถ่านกันครับ ผลก็คือมีถ่านไม้ท่อนใหญ่ๆมันไม่ได้เป็นถ่านทั้งหมด มันเป็นถ่านเฉพาะรอบนอกครับข้างในมันยังเป็น ส้นไม้อยู่เลยนะครับซึ่งเสียดายผมเอาไปเผา คืนก่อนนี่หนาวมากผมเลยเอาไอ้ส้นถ่านสองอันนั้นอะไปไปเผาฟิงไฟเสียแล้วนะครับท่านคงจะไม่เห็นเดี๋ยวไปดูกัน ไปดูคุณภาพถ่านกันว่าอ่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ได้ถ่านมาหนึ่งถุงครับ โดยปกติก็จะได้ ถุงครึ่งนะครับถ้าถังเนี้ยถ้าใส่ฟืนดีๆก็อาจจะได้สองถุง ได้ถ่านมาถุงหนึ่ง อ่าก็อย่างที่บอกครับมันมี ส้นฟืนอันอันท่อไอไอไอท่อนทรงใหญ่ๆมันไม่ได้เป็นถ่านทั้งหมด ก็เป็นบทเรียนว่า ต้อง ไม่ไปเชื่อไออุณหภูมินั้นมากนะต้องปล่อยให้ควันใสต้องรอต่อไปอีกนานแค่ไหนเดี๋ยวผมวิจัยให้ดูว่า หลังจากควันใสเราต้องปล่อยไว้นานแค่ไหนตามขนาดของฟืนว่ามันจะได้เป็นถ่านทั้งหมดนะครับ มาดูความต้านทานครับ ผมเล็งไปที่เป็นกิโลก่อนเอาแม็กซิมัมยี่สิบกิโลก่อนก็แล้วกันนะครับคงไม่เหมือนถ่านไม้ไผ่ ลักษณะถ่าน ของไม้หูกระจงเนี่ยเหมือนกับมันเบาๆ เบาๆนะครับเป็นถ่านเบาๆไม่ ไม่แกร่งเหมือนกับ ไอ้ไม้ไผ่ เนี่ยไม้มันเบาๆไม้โตเร็วมั้ง ก็เลยเป็นอย่างนี้ ศูนย์จุดเก้า กิโลโอห์มครับ ก็คือเกือบหนึ่งกิโลโอห์ม หนึ่งจุดหกเจ็ด กิโลโอห์มนะครับเป็นระดับกิโลโอห์ม อันนี้ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยครับอันนี้ อันนี้ไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวผมปัดไปที่ยี่สิบเมกะโอห์มนะครับ แม้กระทั่งยี่สิบเมกะโอห์มก็ไม่ขึ้นครับ อ๋อขึ้นครับขึ้น สองจุด หนึ่งสอง เมกะโอห์มครับแท่งเนี้ย ไอตัวนี้น่าจะมาจากไอตัวส้นไม้นั่นน่ะนะครับที่ผมแกะทุบออกมานะนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยแกะไม่ได้เลย แต่ถ้าเอาถ่านที่ ลักษณะของถ่าน น่าจะเป็นคุณลักษณะของไม้ผมว่า เนาะ แต่ว่าผมก็เผามาไม่ไม่ไม่คือเราไม้เป็นจพันธุ์อะเราไม่ได้ไปหามาครับเผาตามโอกาส เหมือนจะมันวาว บางอัน อันนี้ต่ำกว่าร้อยครับเก้าสิบหก อันนี้สามสิบสี่โอห์มเองครับ แสดงว่าไอ้ตัวข้างนอกที่มันด้วยอุณหภูมิหกร้อยเจ็ดร้อยอะไรพวกนั้นอ่ะมันก็ ต่ำกว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ขึ้นเลยครับคำว่าไม่ขึ้นหมายถึงมันเกินสองร้อยโอห์มนะครับ ผมปรับไประดับกิโลโอห์ม เนี่ย เนี่ย อันนี้น่าอ๋อร่องรอยของเปลือกไม้กระถินครับไอ้ตรงเปลือกมันเนี่ย เนี่ย อุณหภูมิมันไม่ขึ้นเลยเป็นเมกะโอห์มเลยครับ นะครับ สุ่มๆขึ้นมา อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กิโลโอห์ม อันนี้ ร้อยห้าสิบ ร้อยสิบโอห์มครับ กดแน่นๆก็หกสิบกว่าโอห์ม ห้าสิบโอห์ม มีบางท่อนเหมือนกันครับ นี่ที่เป็นไม้ ไม้ไอ้ ไม้หูกระจง แต่ลักษณะเบา ไม่แกร่ง เก้าสิบแปดโอห์ม เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเผาคัดไซส์ คัดไซส์เท่าๆกัน เอาสักประมาณท่อนขาดู แล้วลองเผากันดู นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่อยู่ด้านบนเนี่ย มีขี้เถ้าด้วย ลองดูวัดดูครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ โอห์ม วัดด้านนี้ หนึ่งจุดกิโลโอห์มนะครับ หนึ่งกิโลโอห์ม อันนี้ไม่ขึ้นเลย อันนี้ตัวเบาๆ สรุปก็คือผมก็ยังสรุปไม่ได้เพราะว่าผมไปเผาไม้รวมกัน ทั้งไม้กระถินกับไม้หูกระจง วันนี้จะเผาไม้ไอ้แผ่บารมีเนี่ย คือไม้แผ่บารมีเนี่ยคนก็ชอบปลูกประดับ เยอะเลย แล้วก็มันโตเร็ว พอโตเร็วปั๊บเขาก็จะไปตัดทิ้งตัดอะไร แต่ถ้าเราพิสูจน์แล้วว่าถ่านมันไม่ได้เรื่องเนี่ย เราอาจจะไปทำถ่านบด ผสมกับถ่านไม้ไผ่อีกทีนึง บางชิ้นก็สามสิบโอห์มครับ เนี่ยสุ่มๆมา อันนี้ไม่ขึ้นเลย ปรับไปยี่สิบก็แล้วกัน ยี่สิบกิโล หนึ่งจุดกว่ากิโลครับ เป็นระดับกิโลโอห์ม อันนี้ เก้ากิโลโอห์ม ถ้าหากออกตรงเปลาะเปลาะ ศูนย์จุดสอง ประมาณสิบกิโล สิบโอห์ม เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นไม่ได้เหรอ ไปที่สองร้อย สิบเจ็ด สิบแปด ครับ บางอันได้ ท่อนเล็กได้ ท่อนเล็ก อันนี้ลักษณะ เหมือนกับเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใหญ่ ไอ้ตัวเนี้ยต่ำกว่าร้อยได้ นะครับ โอเค นี่แหละครับ คุณภาพถ่าน สรุปก็คงว่ามันมีถักถ่านหลายขนาด เดี๋ยว การเผาครั้งนี้ผมจะ วัดขนาดให้ใกล้เคียงกันโดยเอาไม้หูกระจงชนิดเดียวเลยนะครับ เผาวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้คงได้ดูนะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ